เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆแล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆปลดปล่อยวาง ทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลก ไม่เคยมีความเกี่ยวข้องกับใดๆทั้งสิ้น ทั้งคนสัตว์สิ่งของอะไรต่างๆ ตัดออกให้ขาดจากใจ ให้คลายความผูกพันไป ในขณะที่ เรากำลังจะฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง นำกลับเข้ามาอยู่ในตัวเนี่ย เพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น จะมีชีวิตและไม่มีชีวิต จะมีวิญญาณครองและไม่มีวิญญาณครอง ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลาย ไปสู่จุดสลายทั้งสิ้น ไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะไป ยึดมั่นถือมั่นผูกพันกันมากนัก แล้วแค่พอเป็นเครื่องอาศัยชั่วครั้งชั่วคราว เท่านั้นละพอแล้ว เพราะเราจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้นะมันไม่นาน จะรวยก็รวยไม่นาน จนก็จนไม่นาน แข็งแรงไม่นาน อ่อนแอก็ไม่นาน ได้ครอบครองลาภยศสรรเสริญสมบัติต่างๆก็ไม่นาน เพราะฉะนั้นให้มันปลดปล่อยวางซะ สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่ของใหม่ เราเคยเจอผ่านมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว เพราะเราเกิดในสังสารวัฏนี้มา ยาวนาน มันก็ซ้ำๆซากๆอย่างนี้แหละ เป็นแต่เพียงว่า เราลืมมันไปหมดแล้ว พญามารก็เอาวิชาเข้ามาบังคับ ทำให้เราเนี่ยไม่รู้เรื่องราว ของชีวิตที่ผ่านมา แม้ปัจจุบันก็ยังไม่ค่อยจะเข้าใจนัก เพราะฉะนั้นให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ตัดใจให้ได้นะลูกนะ ใจจะได้ว่างๆ เราจะได้ย้อนกลับเข้ามาสู่ที่ตั้งดั้งเดิม ซึ่งอยู่ภายในตัวของเรา เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาสมมุติว่า ภายในร่างกายของเรานั้นนะ ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นที่โล่งๆว่างๆ เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงกลวงภายใน คล้ายๆลูกโป่งที่เราเป่าลมเข้าไป เป็นช่องว่างๆอย่างนั้น แล้วก็น้อมใจของเราเนี่ย ที่คิดแวบไปแวบมาในเรื่องราวต่างๆนั้นน่ะ นำกลับมาหยุดนิ่งอยู่ภายในตัว ใจเนี่ย หรือดวงใจเนี่ย พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร บุคคลพบวิชาธรรมกาย ท่านได้ กล่าวไว้ว่าประกอบไปด้วย ความเห็นความจำความคิดความรู้เนี่ย สี่อย่าง มันมารวมหยุดเป็นจุดเดียวกันถึงจะเรียกว่าใจ ซึ่ง เราจะเข้าใจตรงนี้ได้ต่อเมื่อไปเห็นแล้ว เห็นได้มาหยุดนิ่งได้ ความสว่างมันเกิดจึงเห็น แสงสว่างภายใน จะทำให้เราก็เห็นและก็เข้าใจ ตรงนี้ได้ แต่ในตอนนี้นะ เรานำใจที่คิดแวบไปแวบมาเนี่ย เข้าใจในระดับนี้ก่อน นำมา หยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเนะ ในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ หรือจำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณแถวแถวกลางท้อง ประมาณนี้ อย่างนี้ไปก่อน เพราะฐานที่7นี่เราจะเห็นได้ต่อเมื่อ ใจหยุดได้สนิทนิ่งสมบูรณ์นั่นแหละ จึงจะเห็นได้ชัดเจน เพราะฉะนั้นก็อย่าไปกังวลเกินไปว่า ใจของเราจะอยู่ตรงฐานที่7พอดีเป๊ะไหม แต่ก็ต้องทำความรู้จักเอาไว้ ว่าศูนย์กลางกายฐานที่7นั้นอยู่ตรงนี้ กลางท้องเหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ นี่เราเอาใจเนี่ยมาหยุด นิ่งๆอยู่ที่ตรงนี้ ที่ต้องให้หยุดที่ตรงนี้เพราะว่า เป็นจุดเริ่มต้นที่ จะเดินทาง เข้าไปสู่ทางสายกลางภายใน ไปสู่อายตนะนิพพาน หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง เส้นทางสายกลางภายในนี้เนี่ย บางครั้งท่านเรียกว่าอริยมรรค คือหนทางของพระอริยเจ้า เหมือนมนุษย์มีทางเดินของมนุษย์ สัตว์ก็มีทางเดินของสัตว์ สัตว์ประเสริฐก็มีทางเดินของสัตว์ประเสริฐ มนุษย์ที่ประเสริฐคือพระอริยเจ้าก็มีทางเดินของท่าน ทางใครทางมัน แต่ทางของพระอริยเจ้าอยู่ภายในตัว เรียกว่าอริยมรรค ทางของพระอริยเจ้า จะเริ่มต้นอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ บางครั้งก็เรียกว่าวิสุทธิมรรค หมายถึงทางแห่งความบริสุทธิ์ หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลาย บางครั้งก็เรียกว่าวิมุตติมรรค ทางแห่งความหลุดพ้น จากกิเลสอาสวะทั้งปวง ความหมายอันเดียวกันแหละ คือทางสายกลางภายใน ที่นอกเหนือจากทางสายกลางภายนอก คือวิธีปฏิบัติไม่ให้ตึงไม่ให้หย่อนไป แล้วก็จะพบทางสายกลางภายใน เมื่อใจหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7กายภายนอกคือกายมนุษย์หยาบ ที่เราอาศัยนั่งปฏิบัติธรรมนี่แหละนั่งเข้าที่นี่แหละ กายมนุษย์ละเอียดคือกายภายในที่อยู่ในกายภายนอก แล้วก็จะมีกายภายในที่อยู่ในกายภายใน คือกายทิพย์จะซ้อนอยู่ในกลาง กายมนุษย์ละเอียด พรหมซ้อนอยู่กลางกายทิพย์รูปพรหมซ้อนอยู่กลางกายรูปพรหม กายธรรมโคตภูซ้อนอยู่ในกลางกายรูปพรหม กายธรรมโสดาบันก็จะซ้อนอยู่ ในกลางกายธรรมโคตภู กายธรรมพระสกิทาคามี ก็จะซ้อนอยู่ ในกลางกายธรรมพระโสดาบัน กายธรรมพระอนาคามีก็จะซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามี กายธรรมพระอรหันต์ก็จะซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระอนาคามี จะซ้อนกันเป็นชั้นๆอย่างนี้ ที่ซ้อนกันได้ก็เพราะว่าละเอียดกว่ากัน บริสุทธิ์กว่ากัน กาย ภายในเนี่ย จะใหญ่กว่ากายภายนอกเป็นชั้นๆกันไป แต่ซ้อนกันอยู่ได้เพราะละเอียดกว่า ต้องจับหลักทางมรรคผลนิพพานให้ได้อย่างนี้ซะก่อน ถ้าจับหลักตรงนี้ได้แล้วเราจะไปนั่งอยู่ตรงไหนเราก็ทำได้ ทีนี้มันก็มาถึงวิธีทำอย่างไรจะเข้าถึง กายในกาย ที่ซ้อนๆกันอยู่อย่างนี้ได้ ก็มีอยู่ทางเดียววิธีเดียวเท่านั้น ซึ่งมันง่ายต่อการกระทำถ้าเข้าใจ อย่าไปแสวงหาวิธีอื่นที่นอกเหนือจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอน มันเสียเวลาของเรา ยกเว้นเราอยากจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าหรือพระสัพพัญญูพุทธเจ้า ก็ ไปศึกษาเอาเองค้นคว้ากันเอาเอง แต่ก็ต้องใช้เวลายาวนานทีเดียว แต่ถ้า เราเบื่อหน่ายในความทุกข์ เบื่อหน่ายการเกิดเวียนว่ายเนี่ย ในวัฏสงสารนี้ก็ทำตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซะ มันก็จะง่าย ก็คือ นำใจมาหยุดนิ่งๆนั่นเอง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7หยุดนี่แหละเป็นตัวสำเร็จ ไม่ต้องทำอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้ แต่หยุดที่เป็นตัวสำเร็จก็ต้องมีกลเม็ดเหมือนกัน ก็ต้องหยุดอย่างสบายๆโดยกำหนดบริกรรมขึ้นมาสองอย่าง คือบริกรรมนิมิตกับบริกรรมภาวนา บริกรรมนิมิตเนี่ย ให้นึกถึงเครื่องหมายที่ใส บริสุทธิ์ เครื่องหมายจะเป็นดวงกลมๆใสๆเป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวดวงแก้วใสๆกลมรอบตัว ขนาดใหญ่เล็กก็แล้วแต่ใจเราชอบ พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านสอนว่าให้โตเท่ากับแก้วตาของเรา แต่เราไม่เคยสังเกตว่าแก้วตาเรามันโตแค่ไหน ก็เอาว่าพอจะอนุโลมว่าเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่ใจเราชอบ แต่ นึกอย่างสบายๆคล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย นึกธรรมดาธรรมดา เหมือนนึกถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวในอากาศ เพชรสักเม็ด ใสๆนึกแค่นี้แหละ แต่ให้ต่อเนื่องกันไป ให้มีสติ นึกไปเรื่อยๆสัมปชัญญะต่อเนื่อง แล้วก็สบาย ถ้านึกอย่างลำบากก็ไม่ใช่แล้วแหละ ตั้งสบายสบายผ่อนคลาย แล้วก็ประกอบบริกรรมภาวนา ประคองใจ ไม่ให้ไปคิดเรื่องอื่น ภาวนาในใจเบาๆสบายๆสม่ำเสมอ ให้เสียงดังออกมาจากในกลางท้อง เป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน คล้ายเสียงสวดมนต์ที่เรา คล่องปากขึ้นใจนะ หรือเสียงบทเพลงที่เราคุ้นหูนั่นแหละ ภาวนาในใจว่า สัมมา อรหัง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  ภาวนาไปอย่างสบายๆด้วยใจที่เบิกบาน พร้อมกันนึกถึงบริกรรมนิมิต แต่นี่เรามีเวลาจำกัด จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ วันนี้อยู่พรุ่งนี้อาจจะตายได้ เพราะนั้นทำอย่างเนี้ยอย่างที่แนะนำเนี่ย เขาค้นมาให้เรียบร้อยแล้ว ข้อมูลเหล่านี้เนี่ย โน้ตฮาวนี่เนี่ย เราจะคว้าเอาไปแค่นั้นเอง ฝึกหยุดฝึกนิ่งนิ่ง ทำอย่างเนี้ยไปเรื่อยๆมีอะไรก็ให้ดูแล้วก็ดูไป ประสบการณ์อะไรเกิดขึ้น ก็ช่างมันอย่าไปฝืน เช่นสมมติมีอาการถูกดึงดูดอย่างแรงเข้าไปเนี่ยอย่าไปฝืนต่อต้าน ไม่ตายหรอก อย่าไปฝืนมัน เราไม่คุ้นมันอาจจะหวาดเสียวสักหน่อย เหมือนเราขึ้นเครื่องบินแล้วเปิดประตูโดดลงมาโดยไม่มีร่มกลางกัน ก็มีบ้าง แต่ถ้าหากระวางใจนิ่งเฉยๆ มันจะเคลื่อนไปอย่างน้ำไหลลิน นุ่มนวลนุ่มเนียนสบาย ต้องทำอย่างนี้นะลูกนะ ใช้ได้แม้กระทั่ง ผู้ที่หยุดใจได้ในระดับหนึ่ง จนกระทั่งเกิดอาการตัวโล่งโปร่งเบาสบายตัวขยาย เห็นแสงสว่าง เห็นดวงใสๆกายภายในหรือองค์พระ ก็นิ่งไปอย่างเดียวอย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่น เพราะเรากำลังฝึกหยุดฝึกนิ่ง ฝึกกันไปอย่างนี้เรื่อยๆจะค้นคว้าเนี่ยจะมีคำถามต่อเมื่อให้มัน ชัดใสสว่างเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันซะก่อน เดี๋ยวจะมีบทเรียนให้ จะค่อยๆให้การบ้านไป แต่ตอนนี้ทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละ เรื่องนั้นเรื่องเล็กตรงนี้สิเรื่องสำคัญ หยุดกันนิ่ง ทำให้ได้ อย่างสบายๆใจเย็นๆที่จริงมันควรจะทำกันเป็นกันวันนี้ทุกคน เพราะมันก็ไม่ได้ยากอะไร มันยากก็ไม่รู้วิธีการ วิธีการก็บอกมาหมดแล้ว เราอย่างเดียวให้นิ่งนุ่ม เบาๆสบายๆ ปล่อยให้มันเป็นของมันไปเองอย่างนั้นน่ะ มันอยากจะเป็นยังไงก็ปล่อยมันไป ให้มันเป็นอย่างที่มันอยากจะเป็น ปล่อยไปอย่างสบายๆใจใสๆนิ่งๆนุ่มๆเบาๆเดี๋ยวก็เข้ากลางไปได้เอง ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานัญจะยังพลัง อรหันตานัญจเตเชนรักขังพันธามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ